นะ
เริ่มเลย
อ่ะโจอี้
ครับ
ถ่ายรูปยังไงให้เหมือนโดนรวบล่ะ
โอ้ยผมอยู่แล้วครับคือจริงๆเนี่ยเราเนี่ยเวลาแบบผมขับรถผ่านด่านเนี่ย ขับรถผ่านด่านตำรวจเนี่ยเราจะโดนตำรวจโบกอยู่เรื่อย จนเปิดกระจกลงมาเนี่ยก็ตำรวจก็จะแบบ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโจอี้นี่หว่าอ๋อผมบอกเออผมผมไม่ได้ดื่มก็ผมไม่ดื่มตลอด
เออ
แบบผมแบบจะเป็นคนแบบมีพิรุธมีพิรุธตลอดขวัญใจตำรวจ
เล่าเล่าโมเล่า moment ที่ตำรวจมาขอถ่ายรูปหน่อยเป็นยัง
วันนั้นนะเออเพราะว่า
แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีมีบ่อยๆว่า
ไง
จะมีบ่อยๆว่าแฟนแฟนแฟนคลับมีเป็นตำรวจอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
พี่ๆเขามาขอถ่ายรูปอะไรแบบนี้เราด้วยความที่ลุกเวลาผมขึ้นบนเวทีผมจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีน
ชิว
ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำผมอะไรเลยก็เอาตรงนั้นแหละพี่เดี๋ยวงั้นผมขอถ่ายรูปพี่ๆลงไอจีหน่อยนะผมก็บอกพี่ๆเขาก็พอถ่ายเท่านั้นแหละ พอดูอีกทีอ้าวทำไมมันไม่เหมือนเราถ่าย
ๆเหมือนโดนรวบ
รูปวะเหมือนโดนรวบวะอะไรแบบนี้ครับมันก็ออกมามันก็ฮากันไปครับ
เออตอนตอนที่เราคิดไหมว่ามันจะเป็นมีมว่าคนพูดถึงว่าอ้าวแบบประเด็นเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ตก ตก
ผมก็ ก็จริงๆก็แบบประมาณแบบว่าผมก็อยากเกรียนด้วยอยากลงแบบเกรียนๆว่าแบบเนี้ยสมมติถ้าสภาพตัวยี่บัวทีนี้ได้ยินถ่ายคู่กับตำรวจมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็เออทุกคนก็เดาออกว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า เออ feedback จากคอมเมนต์หลายคนก็เข้ามาบางคนแบบแซวเยอะมากอ่ะทางพี่เราด้วย
ได้ครับ อุ้ยคือถ้าไม่มีพี่พี่แบงค์รัฐวิทย์อยู่ข้างหลังที่ยิ้มมาคือถ้าคือผมโดนรวบเลยนะ
อ่า มันเหมือนเลยใช่ไหม
เออ
ทั้งถ้ายืนไขว้หลังอย่างนี้ก็คือคนโดนรวบอ่ะ
เออ
เราก็ค่อนข้างเก่งเนาะดูท่าทางเก่งเหมือนกันนะ
เก่งครับผมผมพอเจอตำรวจทีไรเก่งทุกทีเพราะเมื่อก่อนนี่ขวัญใจด่านตรวจของจริงครับ
อ๋อ
เป็นเพราะเป็นเพราะว่าหน้าตาเรา
ด้วยบุคลิกด้วยหรือเปล่า
เป็นเพราะ เป็นด้วยเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเพราะเมื่อก่อนนี่แบบผอมอะไรแบบนี้ก็จะแบบไปที่ไหนเนี่ยตำรวจก็จะโบกมาตลอด
moment ที่ที่ตำรวจเดินเข้ามาหาตอนนั้นคิดอะไรอยู่
มันก็จะ
เขาแบบทีแรกเขาก็เดินมาเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าวะก็คิดอยู่ก็เออเขาบอกว่าแฟนผมแฟนผมชอบมากเลยก็ขอถ่ายรูปพี่เขาเออได้เลยครับพี่ได้เลยครับงั้นขอถ่ายเสร็จปุ๊บงั้นผมขอถ่ายรูปพี่ด้วยนะครับ
อา
เออ่เอาถ่ายปุ๊บผมก็เอาลงไอจีเลย
คอมเมนต์ในโซเชียลไงหลายคนก็บอกว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแบบเหมือนเหมือนมันมีหลายด้านมากบางคนก็บอกตกใจมาก
ในโซเชียล ตกใจบางคนก็ตกใจเออนี่งงมากเลยแบบบางคนก็เมนอุ้ยถ้าเห็นนะแบบแรกนะถ้าไม่เห็นคนข้างหลังนะนึกโดนจับจริงๆนะแล้วผมก็เออเนี่ยแหละแล้วที่ฮากว่านั้นอีกคือผมอะถอดถุงเท้าออก
โดนคดีอะไรหรอ อ่า อ่า
แล้วอีกข้างไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดรีบรีบข้อเส้นก็ก็ผมถอดข้างที่ผม ที่ผมเจ็บเท้าออก
อ่า
ผมจะใส่สองข้างถอดที่ไอ้ข้างที่เจ็บเท้าออก ก็ลืมถอดอีกข้างซ้ายนึกว่าถอดหมดแล้วก็ยืนเดินก็ไปเซเว่นแล้วก็ใส่ถุงเท้าข้างเนี่ยคนก็แซวกันสนุกก็ก็ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันได้รอยยิ้มไปครับ
อ่า
ต่อไปต้องปรับลุคหรือว่าต้องเปลี่ยนท่าโพสไหมคะ
<laughs> เออ
ก็น่าจะไม่ครับเพราะว่า เพราะวันนั้นนี่แหละผมผมอ่ะผมอ่ะช่วงที่ช่วงที่ขาพลิกอ่ะผมไม่ได้อาบน้ำไปโชว์เลย
ค่ะ อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ใช้ชีวิตทั้งวันใช้ชีวิตทั้งวันแล้วก็
เออ มันก็เลยดูเอาดูโทรมไปหน่อย
มันมันใช่มันขี้เกียจอาบน้ำแล้วมันก็จะดูโทรมไปหน่อยครับ
ชูสองนิ้วหน่อยมันจะได้ดูเหมือนไม่โดนรวบเออยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ย
เออรอบหน้ามาถ่ายรูปแบบชูสองนิ้วไง
เวลาผมเห็นแบบพวกแบบพี่ๆที่เป็นตำรวจเจ้าหน้าที่ผม
เก่งโดยอัตโนมัติเหรอ
เก่งใจ
จะเกรงเกรงอัตโนมัติพี่แบบเว้ยผม
ไม่กล้า
เนี่ยผมขับไปผ่านเจอด่านล่าสุดที่ผ่านมาหลายเดือนที่ผ่านมาเจอด่านด่านเปิดบุ
อ่ะ
ดื่มมาหรือเปล่าผมไม่ได้ดื่มครับไม่ได้เอ้าโจอี้
ไม่รู้เหรอ
ผมเรียกผมลงไปผมผมไม่ได้ดื่มนะครับผมไม่ได้ดื่ม
เรียกลงไปเพื่อ
ไปถ่ายรูปผมเออก็เออ
อ๋อแค่นั้น
แต่เราแต่เราลุกหลีกไปก่อน
บุกลิกนี้พิรุธก่อนนะครับก็ผมยังเป็นคนอย่างนี้ครับก็แบบมีพิรุธ
เออ
โจอี้คิดว่าแฟนของตำรวจคนนั้นนะคะที่ว่าเอารูปไปให้ดูอะเขาเขาจะบอกแฟนเขาว่าอะไรอ่ะ
นี่ ก็บอกได้ได้ผู้ต้องหามาจากไหนครับเนี่ยก็บอก
เออ
พี่ป๊อปก็ไม่พลาดเข้ามาแซว
พี่ชายเรา
เออพี่ป๊อปเขาก็แซวเรียกผมอ่ะชอบไปบ้านเขาแล้วก็ไปขโมยไอ้ขโมยไอ้
มะยม
ไอ้ไอ้ยังวะเขาเอิ้นยังวะไอ้กฐิน
กฐินยอดยอดกฐิน
ยอดกฐิน ขโมยยอดกฐินข้างข้างบ้านที่อยู่บ้านพี่ป๊อปตลอดขโมยไปเด็ดอยู่แถวนั้นเขาแบบพี่ป๊อปเขาก็แซว
แล้วพี่ป๊อปแซวว่าอะไรบ้างเนี่ย
เขาก็ส่วนมากก็แซวว่าเนี่ยข้อหาแบบไปปีนรั้วไปไปขโมยชะอมหรือเปล่าอะไรเพราะเวลาผมแบบไปหาพี่ป๊อปผมชอบแบบ
อ่า ติดมีติดไม้ติดมือกลับมา
ไป เห็นไหมติดมือขนาดแบบบ้านเก่าพี่ป๊อปผมยังแบบไม่ได้เข้าหน้าประตูเลยผมเข้าปีนปีนออก
เอออ่ะพูดถึงพี่ป๊อปแล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
พี่ป๊อปเขาบอกว่าเขาฝากโครงการฝากแม่ไว้กับเราพา
ฝากแม่แม่ไว้กับโจอี้
อ๋อ
เที่ยว
โอ้ย
ปรากฏว่าแม่เหนื่อยกว่าเดิม
นี่คือพี่ป๊อปน่ายังไม่รู้ด้วยนะผมเล่าให้ฟังคือผมเข้าไปมันเป็นเมืองเก่าอยู่ที่ญี่ปุ่นผมก็เดิน ผมก็เดินพาแม่ไปพาแม่พี่ป๊อปไปไปกับแม่ผมเนี่ยสามคนเดินไปเดินไปก็ข้ามสะพานไปปุ๊บ มันออกนอกมันออกนอกแมปแล้วเดินไปไกลแล้วเอ่อทัวร์เขาโทรมาถามนี่อยู่ไหนแบบอะไรเนี่ยรีบกลับมาทัวร์อะไรเนี่ยไกลจากทัวร์มากผมแบบ เฮ้ยเราต้องลื่นไปทางไหนยืนตั้งนานแบบพาแม่แม่พี่ป๊อปหลงหลง
เขาบอกว่าเหมือนตอนตอนแรกจะฝากเราแต่เขากลับว่าต้องไปต้องเอา
เหมือนเราเป็นภาระ
ใช่
แม่ไปฝาก
ภาระแม่
ใช่ผมกลายเป็นผมเองไปฝากแม่ <laughs> แล้วแม่ก็บอกว่าเออโจอี้เนี่ยมันแก้แค้นหรือเปล่าเนี่ยมันโดนพี่ป๊อปแกล้งแก้แก้แค้นแม่หรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ย
เราไปทำตัวอะไรให้แม่รู้สึกเป็นภาระหรือเปล่า
<laughs> ก็น่าจะใช่ครับก็เลยบอกว่าแม่แม่ ถ้าแม่มากับผมสองคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมพาแม่หลงที่ญี่ปุ่นแน่เลยเนี่ยก็คุยคุยกับแม่แม่พี่ป๊อปอะครับก็แม่ก็หัวเราะกันไป
พี่
แบบนี้รอบหน้าจะกล้าฝากไหมคะพี่ป๊อป
ต้องต้องฝากครับพี่ป๊อปดุลยพินิจของพี่ป๊อปแล้วแหละว่าเออแต่ว่าครั้งหน้าผมน่าจะแบบ ก็น่าจะไปกับไกด์อีกเพราะว่าถ้าผมไปเองนี่คือ
ไม่น่ารอด
น่าจะไม่เจอผมเนี่ยผมจะหลงที่นู่น
เพราะพี่ป๊อปเขาบอกจริงๆแม่เขามีแผนจะไปอีก
นะครับ
จะเดินทางเที่ยวอีกอะไรเงี้ยเขาก็เลยกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะฝากเราดีไหม
เชื่ออีกเออ <laughs> ก็สามารถฝากได้ครับกลายเป็นว่าผมผมเป็นภาระแม่แทน
อ่ะเรื่องหนึ่งเรื่องเจ็บขานิดนึงเนาะเห็นบอกว่าบาดเจ็บนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า โอ้นิดหน่อยครับคือจริงๆโอ้ยมันเจ็บเจ็บคือผมก็ก็แอบแอบแบบแบบเซ็งมากเพราะว่าเราก็เตะมาทั้งเดือน สามสี่ เดือนมันไม่เป็นอะไรมาเป็นวันวันเดียวคือเป็นท่าที่เราไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเตะบอลนะครับแล้วท่าไปคือผมตัดเข้าจะจะเลี้ยงไปยิงผมไม่ได้เลี้ยงด้วยมันก็เลยพลิกลงเลยป่วยลงป่วยลง
ป่วยลง
โอ้ย
เอ็นลงเอ็น
ป่วยลง เอ็น
เออ
ลง
เอ็นอ๋อเอ็น
เออ มัน
แปลหน่อยลูก <laughs> เอ็นก็คือเอ็นล้มล้มลงไปอย่าง
ต้องไปแปลด้วยนะแปลด้วยนะ เหมือนมันก็พลิกเงี้ยเหรอ
ล้มลงไปเอ็นมันพลิกดังก๊อกเลย
เงี้ยเหรอ
เออเล่นท่ายาก
ผม ท่ายากขาหลุดโบกแบบแบบ พี่ลำเพลินนี่เดินมาโจอี้ขาหลุดโบกหรือเปล่าเนี่ยแบบ
แปลด้วยแปลด้วย
พี่เพลินแบบขามันหลุดมัน
ขาพลิก
ขาพลิก
อ่
ขาพลิก
ขา
อ๋อไปเตะ
า
หลุดโบก
กับลำเพลินด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วแล้วแบบนี้อาการตอนมันมันขนาดขนาดไหนหรือว่ามันเส้นมันเอ็นมันพลิกหรือมัน
ไม่มีครับอ่าเหมือนวันนั้นไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าไม่เป็นไรมากกล้ามเนื้อฉีกอะไรแบบนี้ก็ผมก็ ดีใจ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะมาฉีดนี่เป็นนะ
เอ็นจริงก็เป็นอยู่นะ
เออเออถ้าจะ
เหรอ
เป็นเป็นอยู่นะ
อันตรายอยู่นะ
ก็มาวันนี้วันนี้วันที่สี่วันที่สี่ก็ดีขึ้นเดินได้ครับวันแรก
แต่ยังเจ็บอยู่
เจ็บอยู่วันแรกลงน้ำหนักไม่ได้เลยเพราะว่ามันมันเจ็บ ผมได้ได้ปีนขึ้นบ้านตัวเองปีนบันไดอ่ะค่อยๆกระดึบกระดึบมา
เอาปีนอีกแล้ว
ใช่ครับแบบเหมือนค่อยๆเอาตูดตูดตูดขึ้นอ่ะ
<laughs> ไถไถ
เออไถไถตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
แต่หมอหมอหมอบอกไหมว่าอีกกี่วันหายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วคำถามสุดท้ายแล้ว
หมอบอกว่า หมอบอกถ้าถ้าถ้าระบมผมว่าน่าจะอาทิตย์เดียวอ่ะการระบมนะ
แล้วเวลาไปร้องเพลง
ผมก็เท่าเท่านี้ก็
ก็ออกสเต็ปไม่ได้
เอา step ประมาณ
เราก็ยืนนิ่งเลย
ได้แค่ซีกซ้าย
เออ เออ
แต่ว่ามันมันยังไม่ต้องถึงขั้นต้อง
ซีกขวา
cancel งานหรืออะไรใช่ไหม
เอ่อยังไม่ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าสบายครับแบบ ยิ่งวันนี้ก็สบายเพราะเดินได้แล้วอย่างที่เห็นก็เดินได้คล่องกว่าเดิมก็น่าจะลงน้ำหนักเวลายืนเล่นพิณแล้วก็เล่นกับพี่ๆแบบได้นะครับผมว่าน่าจะได้เลยได้เลยครับสบายมาก
เข็ดไหมเข็ดไหมเตะบอลทำได้
ไม่เข็ดครับนี่ นี่ก็อ่าพี่ลำเพลินนี่ก็ทักมาชวนอีกเนี่ยหายหรือยังใครแหน่หรือยัง
ยังไม่หาย
ผมผมก็ยังไม่หายยังแหลนไม่ได้ครับเพราะ
ยังวิ่งไม่ได้
เออยังวิ่งไม่ได้ครับเพราะแบบมันยังพลิกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกสักสองอาทิตย์น่าจะได้เจอกัน
โอเค
เอาอีกข้างหนึ่งไหมอีกข้างหนึ่ง
โอ้อย่าเลยครับครั้งนี้คือผมขอแบบ จะ safe จะไม่แบบไม่โดดไม่อันนี้แล้วไม่ทำท่ายาก เพราะว่าแบบ เป็นบทเรียนแล้วฮะ
อ่า
ก็ก็มีมีแฟนๆมาเป็นห่วงใยก็ขอบคุณมากครับ
เอ๊ขอบคุณนะคะ
อ่ะ หนูตรงช่วงหน้าผาก
ดูแลตัวเอง